ฟ้องประชาชนค่ะ ท่านนายกอนุทินคะ อันนี้ผู้ใช้รถใช้ถนนฝากมานะคะ เมื่อไรจะได้ใช้น้ำมันราคายุติธรรม วันนี้ท่านตั้งคนนอกนะคะ อดีตผู้บริหารของปตท.ซึ่งรู้เรื่องโครงสร้างของราคาน้ำมันเป็นอย่างดี ประเทศไทยมีโรงกลั่นขนาดใหญ่ถึง สี่ห้า แห่ง มีโรงแยกก๊าซถึง สิบสี่ แห่ง เรายังคงต้องใช้น้ำมันราคาแพงนะคะ เรากลั่นได้ถึงวันละ หนึ่ง ล้านบาร์เรล ส่งออก สามแสน บาร์เรล ฝากนะคะ ทำดีให้คนไทยแซ่ซ้องเถอะค่ะ สี่เดือนทำได้แน่นอน ฝากท่านรัฐบาลอนุทิน ประชาชนขอใช้ราคาน้ำมันที่ยุติธรรม แก้ปัญหาเรื่องราคาที่มันเกินกว่าความเป็นจริง ประชาชนอย่างพวกเราอยากเห็น สี่ เดือนของท่านทำงานเพื่อประโยชน์ของคนไทยอย่างแท้จริง ฝากรัฐบาลท่านอนุทินนะคะ